สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจอแก้วขอเล่านะครับ กลับมาเจอกับผมกันชุมพนุษอีกเหมือนเช่นเคย ที่ผ่านมาเราเจอกันแบบแค่ไม่เห็นหน้านะฮะแต่คราวนี้ขอเจอกันเห็นหน้าบ้างเพราะว่า เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นคอนเทนต์ระดับตำนานครับ เพราะว่านี่คือสุดยอดดาวตลกผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานร่วมกว่า3ทศวรรษ มีผลงานมากมายเรียกได้ว่านับนิ้วมือคือเยอะมากจริงๆครับ ทั้งงานแสดงงานพิธีกรแล้วก็การเป็นนักร้องเราก็นับถึงเขาคนนี้ครับ ลุงหม่ำจ๊กมก หรือคุณเพชรไทยวงคำเหล่านั่นเอง ชื่อในวงการหลายคนจะเรียกว่าพี่หม่ำนั่นแหละเพราะว่าเป็นดาวตลกรุ่นใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนครับ ผ่านมาหลากหลายบทบาท แต่การเป็นหนึ่งในตัวตลกที่สร้างสีสันผ่านรายการเกมโชว์ยอดฮิตอย่างชิงร้อยชิงล้านเนี่ยอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเขาคือคนที่ถูกโดนกระทำและผู้ถูกกระทำอยู่เสมอ ที่เราพูดหัวมาอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่า เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของมหากาพย์แกล้งพี่หม่ำหรือถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเราจะเรียกว่ามหากาพย์แกล้งพี่หม่ำนั่นเองสืบเนื่องมาจากโปสเตอร์ในกลุ่มปรบมือในบ้านฟ้านะครับ ที่โพสต์อย่างเหลอหลาครับว่าทฤษฎีหลอกหม่ำตอนแรกผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรอ๋อมารู้อีกที มันเป็นซีรีส์รวมมิตรแกล้งพี่หม่ำที่แบบแต่ละอันคือแบบ เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แกล้งกันตั้งแต่ทำชามสังคโลกแตก แกล้งลูกน้องโดนงูพิษกัดทิพย์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเผาเสื้อที่เรียกได้ว่า เกือบจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะฮะเรียกได้ว่าแต่ละคอนเทนต์นี่คือแบบ สุดจัดเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราหยิบเรื่องของพี่หม่ำมาเล่าก็เป็นเพราะว่า แก๊งสามช่ากลับมารวมตัวกันอีกครั้งบนจอเงินในรอบ 15 ปีกับภาพยนตร์เรื่องใหม่น่ารักมากผลงานหนังเรื่องใหม่ที่พี่โหน่งชาชาชาเป็นผู้กำกับนะครับ แล้วก็ยังมีพี่เท่งเถิดเทิงพี่หม่ำจ๊กมก พี่นุ้ยเชิญยิ้ม มีคุณญาดานรินยา มีรัศมีแข มีคุณคริสเพียรวัฒน์ร่วมแสดงด้วย ซึ่งจะเข้าฉายให้ได้ชมกันในสัปดาห์นี้นะครับ ใครสนใจก็ไปตีตั๋วชมกันได้เลย อ่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องที่ผมเล่าต่อไปนี้นี่คือเรื่องที่มาจากผมดูสดๆจริงๆในคลิปบ้านแดงช่อง Workpoint Classic นะครับ ไม่ได้ไปแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรนะ เพราะว่า นี่คือความรู้สึกจริงเหตุการณ์จริงหลังจากที่ผมดูแล้วเราก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังใครที่ข้อมูลไหนตกหล่นลองคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ แต่แนะนำนะครับว่าใครสปอย ช่วยงดหน่อยนะเผื่อคนที่ไม่ดูจะได้ตามไปดูกันหน่อย เพราะว่าถ้ามาสปอยกันในช่องนี้ผมแนะนำนะครับ จับแบนให้หมดนะ เพราะว่า เราไม่สนับสนุนการสปอยตอนในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครจะขอคลิปหลังจากเรื่องที่ผมเล่าต่อไปเนี้ย ผมขออนุญาตไม่รับนะครับ ขอไม่รับเลย เพราะว่า ผมทำของผมเอง ผมทำเรื่องที่อยากจะเล่าในหลาย ๆ เรื่องที่ผมเตรียมไว้แหละคือจริงๆเนี่ยผมเตรียมไว้หลายเรื่องแหละ แต่ถ้าคุณขอมา แล้วจี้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 เนี่ย ผมไม่รับนะครับ เพราะว่าผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำมากกว่าที่คุณอยากจะขอมา ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องอย่าลืมกด Super Thanks ช่อง Chomgundam Channel นะครับ ในส่วนที่สนับสนุนคลิปในคลิปได้เลยนะครับ 25 มีนาคม 2541 ครับ เป็นเหตุการณ์ในยุคชะชายุคช่อง3นั่นแหละ ก็คือยังเป็นยุคที่ยังมีพี่หนูเชิญยิ้ม แต่ว่าช่วงนั้นพี่หนูออกครับ ก็เลยเหลือพี่หม่ำพี่เท่ง ไฮไลท์ในเทปนั้นก็คือการพาไปดูถ้วยชามสังคโลกของพี่แดงธัญญานะครับ ภรรยาของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นั่นแหละ ขนเอามาจากบ้านมาโชว์สดๆในรายการ ซึ่งเรียกได้ว่าของแต่ละอย่างที่เอามาโชว์นั้นมีคุณค่าทางจิตใจทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะผู้ร่วมรายการหรือพิธีกรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถึงขนาดคุณอาปัญญายังพูดในรายการนะครับว่าของที่เอามาโชว์ในรายการทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็นของแท้ของจริงเท่านั้น ระมัดระวังกันด้วย เพียงแต่ว่าการเตือนครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เตือนเฉพาะแค่พิธีกรกับผู้ร่วมรายการ แต่แก๊งสามช่าไม่รู้ตัวครับว่าไอ้ที่คุณปัญญาพูดมาเนี่ยมันกำลังจะเกิดหายนะต่อพี่แดงครับ คือเล่าเรื่องราวของสะสมเกี่ยวกับถ้วยตรงนี้ว่าไอ้เนี่ยสะสมมาจากไหนยังไง ฟังจากเรื่องราวของพี่แดงเสร็จปั๊บก็เข้าสู่ช่วงที่ออกมาล้อเลียนเจ้าของเรื่องราวนะครับ พี่หม่ำพี่เท่งก็แต่งตัวล้อเลียนเล่นตลกกันไป โดยมีคุณจตุรงค์โพธารามโผล่มาแจมด้วยไม่รู้ว่าโผล่มาทำไมนะฮะ คือตอนต้นเนี่ยก็หยิกหยอกแซวกันไปใช่ไหมหลังจากนั้นพอถึงช่วงไฮไลท์เนี่ยนะครับไอ้ถ้วยชามสังคโลกนี่แหละ อยู่ดีๆ พี่หม่ำขึ้นไปแล้วทำท่าทีว่าเนี่ยจะขอดูอันนั้นอันนี้ แต่พี่แดงบอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ของมันมีคุณค่าทางจิตใจ ถ้าทำแตกขึ้นมานี่คือบ้านแตกแน่นอน พี่หม่ำก็ไม่ด้วยความสัญชาตญาณครับ อยากหยิกกัดแรงเราก็จัดให้ก็นะใส่ยับกับพี่แดงกันชนิดได้ว่าดวลฝีปากกันสนุกสนานเลย พี่รงก็ไม่น้อยหน้าครับ ขอไม่ได้แตะของนะ แต่ขอแตะแบบหลังฉากรวมก็พอ ก็วุ่นวายขึ้นมาอีกนะฮะ คืออย่างพี่หม่ำกับพี่เท่งเนี่ยขึ้นไปบนเวทีไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นก็ทำท่าทีหยอกว่าเนี่ยให้ดูว่าถ้วยเนี่ยนี่เป็นยังไงบ้าง จนไปเจอชามอันหนึ่งเป็นชามที่ทีมงานเมคขึ้นมาเพื่อแกล้งพี่แดงโดยเฉพาะนะครับ ตอนโยนน่ะคิดว่าเดี๋ยวมันต้องทำแตกแน่ ปรากฏว่าคุณเท่งโยนไปมาปุ๊บแตกโพะแล้วแตกไม่แตกครับ มาแตกตรงกลางโดมนั่นแหละครับ โอ้โห เท่านั้นแหละครับ พี่แดงเห็นสีหน้าอย่างชัดเจนเลยครับว่า สวยแล้วกู ของมีคุณค่านะเฮ้ย ราคาหลักแสนหลักล้านน่ะ มาทำแตกกลางรายการนี้ได้ยังไง งานนี้พี่หม่ำถึงกับเสีย self เลยครับ เสีย self แบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับว่า เอ้ย เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น สุดท้ายท้ายสุด คุณอาปัญญาก็เฉลยครับว่า ไอ้ที่ทำชามตกอันแรกเนี่ย เป็นของปลอม จนมาถึงช่วงที่พีคก็คือช่วงที่พี่หม่ำพี่เท่งขึ้นไป จุดที่มันจะมีถ้วยชามจริงเนี่ย วางตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงโต๊ะที่มันมีโต๊ะพับใช่ไหมฮะ นั่นแหละ กำลังแบบจะไปจับอยู่อยู่ดีๆมันหล่นพรวดแล้วหล่นพรวดแบบตกแตกเสียงดังมาก คือถ้าใครดูในคลิปบ้านแดงของช่อง Workpoint Classic เนี่ยที่เขาไม่ได้ใส่ sound effect อะ เสียงแตกคือเสียงแตกที่มันทำชามหล่นลงมาเนี่ย แตกจริงนะฮะ ไม่ใช่ sound effect นะ มันแตกจริงแล้วแตกแบบ โอ้โห สะเทือนกันทั้งห้องส่งเลย แต่ถ้าใครได้ดูทางโทรทัศน์ว่าจะเป็นช่วงที่มันมีเทปพิเศษพิเศษอ่ะอย่างโปรแกรมพิเศษของ ชิงร้อยชิงล้าน Star Memory หรือในไฮไลท์รายการวันวันหวานอยู่นะฮะที่มันมีเทปหนึ่งที่ ปากกี้กับพี่อ้อมไปสัมภาษณ์แก๊งสัมภาษณ์ถึงสตูเวิร์คพอยต์เนี่ย เราก็จะได้ยินเสียง sound effect เพลงคือเพลงแบบดังมากไม่รู้ว่าทีมตัดต่อไปนึกอารมณ์อะไรกันไม่รู้นะฮะ ใส่อย่างกับแบบ บ้านราคาช่องแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ ยากยาก หลังจากนั้นพี่แดงธัญญาก็โกรธครับพอโกรธปุ๊บพี่หม่ำก็ซึมครับสตูดิโอที่ถ่ายรายการก็เรียกได้ว่าห้องส่งคุกรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับตอนจะเบรกก็มีการเขาเรียกว่า พูดคุยไกล่เกลี่ยเคลียร์กันว่าเนี่ยมันเป็นความ ไม่ได้ตั้งใจของพี่หม่ำแหละก็โยนกันไปโทษกันไปโทษกันมาพี่แดงโทรหาพี่ออฟครับทำท่าทีว่าเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นใน อาชิงร้อยนะต้องมานะ เผอิญว่าพี่ออฟรู้ปึ้งรถมาที่สตูพอเข้ามาเท่านั้นนะครับทุกคนในห้องส่งถึงกับอึ้งเลยว่าเฮ้ย พี่ออฟมาได้ยังไงแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า กว่าจะเคลียร์กันลงตัวเอาพูดง่ายๆนะ ต้องใช้เวลากันหลายนาทีนะฮะทีมงานคือตอนนั้นคือแบบอยู่ไม่สุขคุณอาปัญญาก็แบบเครียดเลยว่าเอ้ย มาทำอย่างนี้ได้ยังไง ก็เลยเคลียร์กันไปเคลียร์มาสุดท้ายพี่หม่ำออกมายอมรับว่าเป็นความผิดผมเองครับผมจะรับผิดชอบเอง พี่หม่ำบอกพอมีเงินเก็บอยู่ไหมมีก็เดี๋ยวซื้อใช้คืนให้นะครับก็แสดงความท่าทีประมาณว่าแสดงสปิริตว่าอ่ะ ในเมื่อคนทำเป็นพี่หม่ำก็รับผิดชอบด้วยการซื้อของใช้คืนให้ แต่ถ้าว่า ความพีคมันเกิดขึ้นที่ว่าคุณอาปัญญาเฉลยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เตรียมกันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทีมงานคนดูในห้องส่งตากล้องคือ เกือบ100ชีวิตในห้องส่งนะฮะ ทั้งหมดทำเพื่อใครรู้ไหมฮะ พี่หม่ำครับเท่านั้นแหละครับ เสียงกรี๊ดกราดของผู้ชมในห้องส่งแล้วก็ความเฮฮาของทางผู้ร่วมรายการทีมงานอะไรต่างๆคุณลองไปดูภาพเต็มๆได้แล้วเชื่อเถอะครับว่า ความรู้สึกเหล่านี้เหมือนคุณอยู่ในสตูดิโอจริงๆเพราะว่าโอ้โห ใส่สุดใส่ยับกันแบบ เอาเรื่องเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นเทปการแกล้งพี่หม่ำที่ยังเป็นตำนานและยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ครับว่า แค้น10 ปีก็ยังไม่สายครับ27 ตุลาคม 2542 กับเรื่องราวพี่เท่งโดนงูกัดพิษทิพย์แหมมีวงเล็บว่าทิพย์ด้วยนะฮะ ก็เป็นเหตุการณ์เรื่องราวของสามช่ารับเชิญอย่างคุณบีธีรพงศ์นะฮะสามีของพี่ฮันนี่พัฒสอนนะครับกับเรื่องราวของงูหลายๆสายพันธุ์ที่เอามาชนในรายการได้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยอันตรายสุดๆครับพอถึงช่วงที่แก๊งสามช่าออกมาเขาเรียกว่าเล่นตลกนั่นแหละครับ ในขณะที่กำลังจะสาธิตรีดงูพิษด้วย เตารีดนะฮะซึ่งเป็นงูจริงนะฮะย้ำก่อนว่าเอางูจริงมารีดกันสดๆปรากฏว่าพี่เท่งไปป้วนเป็นตู้งูเพื่อให้เห็นว่าเอ๊ะ จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแกล้งพี่หม่ำแต่ปรากฏว่า ความหายนะเริ่มต้นขึ้นเมื่อพอรู้ว่าไอ้งูที่กำลังจะฉกเข้าตรงแขนไอ้เนี้ยเนี่ยตรงแขนเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย มันฉกปุ๊บ ทำท่าทีว่าเจ็บจริงทั้งๆที่ทีมงานเมคอัพว่าเนี่ยมีรอยเขี้ยวกัดอยู่นะเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยมันเจ็บจริงแต่ความจริงคือเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อแกล้งพี่หม่ำโดยเฉพาะเท่านั้นแหละครับพี่เท่งก็สวมวิญญาณเป็นนักแสดงครับเล่นเจ็บแบบเอาเป็นเอาตายมากบางคนก็หาเน็กไทหาเชือกมาเขาเรียกว่าห้ามเลือดกัน บางคนก็จะหาคัตเตอร์คุณไปบอกว่าเฮ้ยไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา ระหว่างนั้นพี่เท่งก็ล้มครับล้มพับแบบต่อหน้าต่อตาคือแบบแสดงแบบสมบทบาทมากแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลตรงไหนรู้ไหมครับหน้าสตูดิโอกรุงเทพนั่นเองคือแบบเฮ้ย ไม่ไกลไม่ไกลนี่นาก็เลยเรียกได้ว่า เป็นแผนการแกล้งที่แยบยลจริงๆยังจำคำพูดของคุณโกศงได้นะครับว่าบิ๊กซงบิ๊กซีที่ไหนครับอยู่แค่หน้าปากสตูดิโอเท่านั้นเองไม่ใช่ปากซอยนะครับหน้าสตูดิโออัดรายการนั่นเองแค่มีกำแพงกั้นโอ้โห หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่อเนื่องนะครับโดย2เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันคือ1ทุกฝ่ายต้องรีบถ่ายรายการเพราะว่าไฟในสตูดิโอก็คือแถวๆสตูดิโอที่อัดเนี่ยสตูดิโอกรุงเทพเนี่ยแถวถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวไฟจะดับตอน5 ทุ่มนะเดี๋ยวจะมีการซ่อมไฟนู่นนี่นั่นคือเล่นใหญ่มากนะครับเล่นใหญ่จนหลายคนแถวนั้นตกใจว่าเอ๊ะแถวแจ้งวัฒนะจะมีไฟดับหรอความจริงแล้วเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อหลอกพี่หม่ำโดยเฉพาะอันนี้คือหลอกแรกนะครับแต่ถ้าใครดู คลิปในเทปนั้นจะเห็นได้ว่าช่วงท้ายที่เป็นรอบชิงล้านไฟดับจริงนะครับย้ำนะฮะไฟดับจริงนะครับไม่มีเตรียมนะทุกคนลองไปหาดูกันได้จะได้หายข้อสงสัยว่าดับจริงหรือว่าเป็นคอนเทนต์นะครับกับอีกหนึ่งเรื่องคือ เรื่องของที่พี่เท่งโดนงูพิษกัดเนี่ย ความจริงคือกัดทิพย์นั่นแหละครับ <laughs> มันกัดทิพย์จริงๆ ก็คือทีมงานแต่งเมคอัพรอยเขี้ยวที่โดนกัดให้มันรู้ว่า เอ้ย มันโดนจริงแหละ เพื่อให้แน่ชัดว่าเนี่ยมันเป็นแผนเพื่อแกล้งพี่หม่ำโดยเฉพาะ หลังจากนั้นครับก็เกิดเรื่องราวมากมาย มีการติดต่ออะไรต่างๆนานาจนสุดท้ายท้ายสุด ตอนแรกอ่ะที่คุณอาปัญญาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรายการให้เสร็จๆเร็วๆนะจะได้ไปเยี่ยมพี่เท่ง ปรากฏว่าพอพี่เท่งเข้าสตูดิโอพร้อมกับมีว่าวงูมาเท่านั้นแหละครับ ได้เฉลยออกมาครับว่าทั้งหมดที่ทำไป แกล้งพี่หม่ำอีกแล้วครับท่าน รอบนี้ขบวนการหักหลังมากันเพียบเลยนะ <laughs> คือผู้ร่วมขบวนการมีหมดครับ ทั้งผู้ร่วมรายการ นักดนตรี แดนเซอร์ ผู้ชมในห้องส่ง คือทีมงานทุกฝ่ายคือเอาพูดง่ายๆเป็นร้อยอ่ะ ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เอาพูดง่ายๆนะพี่เท่งจะจำไม่มีวันลืมว่านี่คือการแกล้งครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะจดจำไปว่ามีลูกน้องดีๆอย่างพี่หม่ำก็ช่วยลูกน้องได้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นการแกล้งที่แบบ แสดงให้เห็นถึงความรักลูกน้อง แล้วก็ความอันตรายของพิษงูด้วยว่าอย่าได้เข้าใกล้เป็นอันขาดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเทปนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นการแกล้งที่สะใจแล้วนะฮะยังสอดแทรกอะไรหลายอย่างที่เป็นสาระอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นใครยังไม่เห็นภาพที่ผมเล่าเต็มๆคือเห็นแค่ภาพนิ่งแหละแต่ภาพเต็มๆคลิปเต็มๆเนี่ยไปชมเต็มๆได้ที่ช่องบ้านแดง Workpoint Classic นะครับ 18 กรกฎาคม 2544 กับเรื่องเผาเสื้อพี่หม่ำต้องเท้าความไปถึงพี่ติ๊กเกลียดศรีนิดนึง พี่หม่ำเคยบอกรายการยุทธการขยับเหงือกครับ เมื่อปี 35 และตอนนั้นครับ ก็ถูกแก๊งเสนานะฮะเหล่าเสนาธิการเนี่ย กัดหลังพี่หม่ำด้วยการเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นละครเรื่องหนึ่งเรื่องแฟรงเกนสไตน์แล้วปรากฏว่ามันมีช็อตหนึ่งที่ต้องนั่งเตียงไฟฟ้า แล้วบังเอิญมันเป็นเตียงไฟฟ้าที่มันมีเขาเรียกว่าเครื่องตัดไฟฟ้าจริง พี่หม่ำก็รู้ทั้งรู้ว่ามันกลัวสิ่งนี้อยู่ ปรากฏว่าโอ้โห สะดุ้งปุ๊บด่ายับกันทั้งห้องส่งเลยนะฮะกลายเป็นเรื่องฝังใจที่ยังคงถูกพูดถึงว่าเฮ้ยมันเป็นการแกล้งจริงหรือคอนเทนต์กันแน่นะฮะแค้น10 ปีก็ยังไม่สายใช้คำนี้ดีๆครับ10 ปีต่อมาในชิงร้อยชิงล้านชาชานะครับก็คือเทปที่พี่ติ๊กกฤษศรีเป็นสามชาติรับเชิญนะฮะจัดหนักแกล้งพี่ติ๊กแบบเล่นใหญ่ครับ ตั้งแต่เอานวมที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะจาระบีสีดำมาชกเข้าหน้าพี่ติ๊กให้รู้เลยว่าเนี่ยเป็นการแกล้งนะ แกล้งด้วยความน่ารักนะ แกล้งด้วยความรักที่พวกเราภักดีต่อพี่ติ๊กแต่หารู้หรือไม่ว่าอีกช่วงหนึ่งที่เป็นเรื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ย อยู่ดีๆ พี่เท่งกับพี่โหน่งนึกสนุกครับหยิบเอาเสื้อพี่ติ๊กเนี่ยมาทำขาด ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือโปรดิวเซอร์พี่ต้อย <laughs> เป็นคนจัดการเอาเสื้อเขาเรียกว่า ตอนแรกอยากจะเอาเสื้อพี่หม่ำมาแกล้ง ปรากฏว่าเอาเสื้อพี่ติ๊กมา เท่านั้นแหละครับ ความหายนะก็เริ่มขึ้นและหลังจากนั้นก็เริ่มเขาเรียกว่าละเลงเสื้อทำฉีกขาดนู่นนี่นั่นบางคนก็เอาเสื้อเนี่ยมาถูพื้นคือสนุกสนานกันใหญ่พี่ติ๊กบอกไม่ตลกไม่ตลกทำยังไงรู้ไหมครับ ต่อยนัวต่อยหน้าเนี่ย เอาหน้าดำมาทาเนี่ย เฮ้ยก็สนุกนะ แต่พอเอาเสื้อของพี่ติ๊กมาแกล้งเนี่ย ไม่ตลกเลย ก็ทำท่าทีน้อยใจครับ เหมือนโกรธนั่นแหละก็เดินเข้าหลังฉากครับ ปรากฏกลับมาอีกที เผาเสื้อพี่หม่ำแล้วเป็นเสื้อที่พี่หม่ำใส่ทั้งชีวิตมาเลยนะฮะเสื้อสีขาวอันนั้นเนี่ย เผากันต่อหน้าต่อตาจนชนิดที่ว่าพี่หม่ำถึงกับยืนอึ้งแล้วก็บ่นว่าเนี่ยทำกับ ผมได้ยังไง และหลังจากนั้นก็ขนเอาเสื้อของพี่เท่งพี่โหน่งเสื้อของคุณมยุรานะฮะพี่ตั๊กมยุราเนี่ยเอามาแกล้งแต่โชคดีที่ว่าไหวตัวทันนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นจะสังเกตสีหน้าคุณปัญญาที่ว่า คุณอาปัญญาก็รู้ทั้งรู้ครับว่าเวลาแกล้งหนักๆเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ เจ็บปวดรวดร้าวมาก แต่ ย้ำอีกทีว่าการแกล้งตรงนี้เป็นการวางแผนเพื่อแกล้งพี่หม่ำโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่โดนแกล้งนี่คือแบบ พี่หม่ำรับจบเต็มๆเลย หลังจากนั้นมาพี่ติ๊กก็หยิบเสื้อใครก็ไม่รู้รู้ว่าเป็นเสื้อตัวเองเท่านั้นแหละครับ มาเฉลยอีกทีครับว่าเสื้อที่พี่ติ๊กหยิบมาเนี่ยก็เป็นของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไล่มาว่าของใครของใครของใครจนมาของพี่หม่ำที่เผาเสื้อขาวแล้วไม่เหลือสภาพเลยนะฮะแล้วที่มันพีคก็คือเผากางเกงอีกเกือบจะไหม้อ่ะพี่หม่ำรู้ตัวคือเอาเท้ามาเหยียบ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 เพื่อให้ดับให้ไฟดับนะครับเพราะว่าไอ้ที่เหยียบเนี่ยมันมีตังซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้วย โอ้โห วุ่นวายขายปลาช่อนเลยทีเดียวนะฮะแต่พอรู้ตัวว่าพี่ติ๊กหยิบเสื้อตัวเองมา ก็เลยเฉลยครับว่ามันเป็นความคึกคะนองที่ พี่ติ๊กอยากจะเอาคืนพี่หม่ำ เพราะว่าพี่ติ๊กเองก็เป็นผู้ร่วมขบวนการแกล้งพี่หม่ำ มาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่สมัยมาเป็น guest สมัยที่พี่หม่ำมาเป็น guest ในยุทธการใช่ไหมหลังจากนั้นอยากจะเอาคืนก็เลยขอเอาคืนพี่หม่ำอยากสาแก่ใจก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเรียกได้ว่าแค้นนี้ต้องชำระนะฮะก็เลยต้องไปสะสางกันต่ออีกเทปหนึ่งก็คือ 11 กันยายน 45 ที่แก๊งสามช่าวางยาให้พี่ติ๊กแต่งตัวเป็นไอ้นี่ พี่แอดคาราบาวและกลายเป็นว่า โดนแกงหม้อใหญ่เสียเองนะฮะเขาเรียกว่าแกงมาแกงกลับไม่โกงเลย เชื่อว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้สำหรับเทปในตำนานเทปนี้นะครับเพราะว่า ความหลังของพี่ติ๊กกับแก๊งสามช่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะลองไปย้อนโมเมนต์มหกรรมการแกงของพี่ติ๊กแบบช่ำๆกันได้นะฮะที่บ้านแดงช่อง Workpoint Classic นะครับนี่คือตัวอย่างที่ยกมานะครับเพราะว่า3เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็น story ที่อยู่ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนก็แล้วแต่ พี่หม่ำรับจบคนเดียวครับเขาเรียกว่าผมรับผิดชอบคนเดียวไม่เผื่อให้ใครนะฮะเขาเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งสามช่าที่รับจบแทบจะทุกอย่างเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูน่ารักมากการกลับมาในรอบ 15 ปีของแก๊งสามช่าบนจอเงินได้ 24 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ